คุณผู้ชมเห็นป้ายป้ายวัดไหมครับป้ายบอกงานอะโอ้โหใหญ่มากเลยนะ ผมว่านะ ผมก็เคยเห็นป้ายงานมาเยอะแล้วแหละป้ายงานวัดเนี่ย แต่ผมคิดว่าป้ายเนี้ยน่าจะเป็นป้ายงานวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆดีกว่า นะฮะ นี่ฮะป้ายนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ ใหญ่มากด้านหลังผมนะคุณผู้ชม ป้ายโฆษณางานวัดคุณผู้ชมป้ายโฆษณางานวัดโอ้โห ผมว่าจริงๆผมเห็นป้ายนี้มานานหลายปีแล้วแหละแต่ผมว่าเออวันนี้ผมคิดแบบอยากมาทำคลิปอะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงวันงานของที่วัดแล้วนะฮะก็คือวัดโบสถ์ล่างอยู่ที่ตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับป้ายนี้เนี่ยผมเห็นมาทุกปีนะเพราะว่าวัดโบสถ์ล่างเนี่ยเขาจะจัดงานเป็นประจำทุกปีนะช่วงเขาเรียกว่างานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบนี้คือเขาจัดช่วงปลายปีถึงต้นปีทุกปีอยู่แล้วนะฮะมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่สิ่งที่มันไม่ปกติเนี่ยก็คือป้ายนี่แหละนะ ป้ายที่คุณผู้ชมมองเห็นเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันใหญ่มากๆมันใหญ่มากๆว่าใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวพี่ป๊อปปังปังจะพาเข้าไปดูใกล้ๆโอ้ยดูใกล้ไม่ได้นะต้องดูไกลๆนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ป๊อปแบบ มาอยู่ใกล้ๆแล้วก็นึกในใจจะถ่ายยังไงมันเห็นหมดอ่ะจะถ่ายยังไงมันเห็นหมดเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชม พอผมเข้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้มันใหญ่มากเลยนะ ดูว่าคุณผู้ชมดูนะ เนี่ยครับยาวยาวใหญ่ด้วยยาวด้วยนะ โอ้โห นี่นี่วัดระยะนะ จากที่ผมยืนอยู่นี่ไปถึงนู่นเลยนะ นี่ประมาณสักโอ้โหหลายก้าวมากเลยนะ เห็นไหมฮะเป็นงาน เป็นป้ายงานวัดที่จะบอกว่างานจัดงานประจำปีนะครับเป็นงานส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะฮะ งานปิดทองขอพรหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อคล้ายนมัสการสังเวชนีสี่สถานนะ จำลองมาจากประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็ สระน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับส่งน้ำโทษ ส่งน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ ก็มีงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวานะฮะ ไปจนถึงวันที่ สองมกรานะครับก็รวมกันแล้วห้าวันห้าคืน ดูศิลปินดูศิลปินนะครับยี่สิบเก้านี่พรเทพนะฮะแล้วก็ไผ่พงศธรนะครับ สามสิบนี่พรเทพนะฮะจองนะฮะตั๊กแตนชลดานะครับเอกชัยศรีวิชัยเท่งเถิดเทิงทอมดันดี นะฮะก็ศิลปินดีๆทั้งนั้นและที่สำคัญมโหรสพจะบอกว่าชมฟรีเลยนะฮะไม่ต้องเสียเงินเลยนะคุณผู้ชม ชื่อว่าบัตวัดโบสถ์ล่างนะฮะอยู่ที่ตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือว่าเป็นป้ายบอกงานที่ใหญ่มากๆนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตนะฮะสังเกตต้นเสาไฟฟ้าคุณผู้ชมพี่ป๊อปปังปังจะบอกว่าป้ายนี้นะฮะสูงกว่าต้นเสาไฟฟ้าอีกนะครับนี่เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงเลยนะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะฮะ สำหรับป้ายโฆษณางานวัดนะฮะงานปีใหม่ของวัดโบสถ์ล่างนะครับนะก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันนะฮะใครเห็นคลิปนี้แล้วถ้าปีใหม่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนเชิญชวนเลยนะครับที่วัดโบสถ์ล่างนะฮะตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวพี่ป๊อปปังปังพาไปชมด้านหลังป้ายกันนะครับว่าด้านหน้าเป็นแบบนี้แล้วด้านหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหนะคุณผู้ชมด้านหลังเป็นรายรับนะครับโอ้โหรายรับเยอะมากนะครับอ่ะลองไปดูกันนะครับมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนะฮะ นี่ยี่สิบเก้าธันวาสองห้าหกสองรายรับอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพันสิบสอง บาทนะฮะ โอ้โหวันที่หนึ่งมกรานี่ยอดเป็นล้านนะครับนี่ฮะ ปีหกสามนะฮะรายรับนะครับก็แต่ละวันก็ เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน นะฮะไปจนถึงหนึ่งล้านนะครับ เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะรายรับก็ หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน หนึ่งล้าน เก้าแสน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับในการจัดงานนะฮะก็ถือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฮะก็เปิดเผยรายรับอย่างชัดเจนนะฮะเอามาเขียนใส่ป้ายไว้ข้างหลังแบบนี้กันเลยทีเดียวนะฮะตัวหนังสือตัวบักใหญ่เลยนะฮะและจะบอกว่าภายในงานนี้นะครับก็ยังมีการแจกทานด้วยนะฮะมีงานเทกระจาดทิ้งกระจาดนะครับ แล้วก็มีพระป่าสามัคคีจากทั่วสารทิศนะฮะรวมด้วยช่วยกันนะแล้วก็อย่าลืมนะถ้าใครจะมารับทานงานเทกระจาดก็มากันได้นะฮะที่วัดโบสถ์ล่างนะครับอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะฮะก็เป็นบริเวณลานจัดงานนั่นเองนะฮะก็กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะถ่ายมาให้กับคุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับนะฮะส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับก็กองบุญต่างๆนะมันจะเป็นถวายสังฆทานนะหรือจะเป็นอะไรอะไถ่ชีวิตโคกระบือหรือจะเป็นทำบุญโลงศพนะฮะก็อยู่ด้านขวามือทั้งหมดเลยนี่ฮะลานจัดงานวัดนะครับใหญ่โตอลังการเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมคือเดินถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็มาเจอร้านก็เลยอยากรู้อยากได้ข้อมูลถามคุณป้าว่าป้ายเนี้ยคุณป้าเห็นมากี่ปีแล้วครับสร้างมานานยัง
โอ้โหหลายปีแล้วนะ
หลายปีประมาณประมาณพอได้ไหมฮะจำได้ไหมครับว่าสร้างปีไหน
สิบขึ้นนะ
สิบปีขึ้นเลยเหรอ
อ่า
โอ้ สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่พอประมาณได้ไหมพี่ผู้ชายพอทราบไหม ไม่รู้เลย
ไม่เออ
ต้องถามหลวงพ่อเองเลยนะ
ใช่แล้วก็มัน
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูด้วยประมาณการเอาพี่ผู้ชายว่าประมาณเท่าไหร่พี่
เออ
สูงประมาณตึกสามชั้นได้นะ ถ้าถ้าดูจากสายตาเนาะ
น่าอ่าใช่น่าจะได้
เออและความกว้างนะพี่คิดว่า น่าน่าจะสักตึกห้าห้องได้ไหม ถ้าตึกห้าห้องได้นี่ก็ประมาณห้องละสี่เมตรก็ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบกว่าเมตร
ใช่
แต่ใหญ่แต่ใหญ่มากเลยนะเออผมถามว่าข้างในเนี่ยได้ใช้ประโยชน์อะไรไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ข้างในนี้เขาก็เอาไว้ เอาไว้เก็บของเก็บอะไรนั่นแหละไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ อ๋อคือข้างในนะเก็บของได้
พวกว่า อ่าได้
เก็บเก็บอะไรบ้างครับพี่
พวกไฟไง
อ๋อ
ไฟงานวา
อ๋ออุปกรณ์
อ่าใช่
อืม ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้เวลาแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ เออ มีคนเฝ้าไหมข้างในมีคนอยู่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครอยู่เลยเอาไว้เก็บของอย่างเดียว
ไม่มี ใช่ใช่
อ่ะทีนี้งานวัดเนี่ย เขาจัดมากี่ปีแล้วคุณป้า กี่ปีแล้ว
อืมนานเลยนะ <laughs> น่า
นานมากตั้ง อ๋อคือเดิมทีเนี่ยจะจัดช่วงลอยกระทง
ใช่
แล้วยังไงเปลี่ยนมาเป็นปีใหม่
ก็คนกลับมาตอนนั้นมันมี
ครับ
งานหลายวัดไง
อ๋อมันชนกัน
มันชนกันเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปีใหม่
อ๋อ อ๋อเทศบาลบ้านแพนก็จัด
จ้าใช่
สามกอก็จัดจัด
อ่านั่นนั่นแหละจัดกันเรื่อยเลย
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นช่วงปีใหม่
ใช่
อืม ก็เลยถือว่าดีไปเลยนะเพราะว่าปีใหม่คนก็มาแบบ
นั่นแหละ อ่ะก็พักผ่อนหยุดงานกันก็มันหยุดหลายวันอย่างเงี้ยล่ะ
จ้ะ ดูจากยอดดูจากยอดที่แบบได้ได้จากคนมาทำบุญก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ
อืมคนเยอะโอ้โหคนนี่แน่นนู่นลานจอดรถนู่นด้วยนะนู่นอ่ะที่ในนานู่นอ่ะ
วันละเกือบเกือบล้านตลอด ก็ <coughs> คือในทุ่งนาเนี่ยรถจอดเต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะ เต็มหมด วัดยวดด้วยในวัดยวดด้วย
อืม ใกล้ๆนี่คือวัดยวด
วัดยวด
ก็ไปจอดในวัดยวดด้วย
ใช่จอดในวัดยวดด้วยแล้วก็ทุ่งนานู่น ยี่สิบไร่เนี่ยเขาให้มันอ่ะ
อืม อ๋อเหรอโอ้ชาวบ้านชาวบ้านก็แบบว่าให้จอดเลย
ก็ไม่ใช่เขาเขายกให้วัดไง
อ๋อเหรอ
ทีแรกวัดเขาเช่า
อืมอืมอืม
นี่เขาไม่เอาเขาเช่า
ก็คือให้จอดฟรีแต่ว่าคือ
ให้จอดฟรีก็ให้วัด
คือคนที่มาทำบุญที่วัดเนี้ยช่วงปีใหม่คือผมเคยมานะจอดฟรีไม่เสียตังค์เลย
ไม่เสียตังค์
เออ
ไม่เสียตังค์ก็เพราะว่าเขาให้ไง
ไปบาง อืม
วัดให้ตังค์เขาก็ไม่เอาเขาก็มาทำบุญ
ครับ อ๋อเหรอโอ้
เอามาทำบุญนั่นนะ
โอ้สาธุน่าอนุโมทนาด้วยอืมก็คือถ้ามาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องเสียเงินค่าจอดรถ
ไม่เสียไม่เสียจอดรถแต่มันรถมันติดหน่อยแค่นั้นแหละ
รถติดเนาะ
หน่อย <laughs> นี่บางทีนู่นนะโหติดไปเย็นลงปั๊มแก๊สนู่นนะ
อ๋อเออเออเออ
เนี่ยสายตรงเนี่ย
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่อปพล
อ่ามีมีทั้งมีมี
อะไรเงี้ยมาช่วยกันกรรมการวัดอะไรก็มาช่วยกัน
ใช่นั่นแหละ
อ๋อ
ให้ออกทางเดียวให้ออกทางเดียวทางไหนก็ทาง
อ่ะ จ้ะเอาคุณป้าเชิญชวนคนมาทำบุญคุณป้าคือมาช่วยขายดอกไม้
ไม่ช่วยขายจากวัง
ให้พูดเชิญชวนเพราะว่านี่จะเดี๋ยวคนดูเยอะ
อ๋อเชิญชวนมาเที่ยววัดโบสถ์
ใช่
วัดโบสถ์ล่าง
อืม
มีงานประจำปีปีใหม่
จ้ะ
ห้าวันห้าคืน นั่นแหละ
มามาไหว้แล้วมั้งมีมี
เอามาไหว้มาไหว้หลวงพ่อโตอ่ะ
หลวงพ่อโตเหรอหลวงพ่อโตนี่นานไหมเป็นพระพุทธรูป
จ้ะ โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
เป็นเป็นร้อยแล้วมั้ง
เป็นร้อยปี
ก็ป้าหกสิบห้าแล้วนี่ก็ก็พระนี่มันมาก่อนน่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ คือคือชาวบ้านแถวเนี้ยก็คือศรัทธานับถือหลวงพ่อโต
ตาทาจากหลวงพ่อโตใครมาก็มาบนตรงนี้
อ๋อเหรอ ตรงไหนอะตรงไหน
นี่เนี่ยใหญ่นี่ไงในเนี้ยเนี่ยในนี้
ในตรงนี้เรียกเป็นเป็นวิหารใช่ไหมไม่ได้เป็นโบสถ์ใช่ไหม
แล้วมันเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นวิหาร
อ๋อโบสถ์โบสถ์จะอยู่ด้านด้านนู้นอ๋ออันนี้คือเป็นวิหารหลวงพ่อโต
ด้านนู้นด้านนู้นข้างหลัง อืมใช่เป็นที่เขาชอบรำวง
อ่ะ อ๋อเหรอชอบลำวงใช่ไหม
ชอบวงชอบรำวงนะก็ชอบรำวงมั่งแล้วก็คนก็ถวายตังมาบนให้ตังมั่งอะไรก็ทั่วไปเนี่ย
เออ จ้ะ คือคือใครอยากได้อะไรก็มาขอหลวงพ่อแล้วกัน
อ่าใครอยากได้ก็มาขอแต่คนไกลๆเดี๋ยวมักจะถูกหวย
เออ เหรอ
จ้ะ
ได้ถูกหวยด้วย
จะถูกหวย
อ๋อ
แล้วเขาก็เอาเงินมาถวาย
แต่คิวยาวไหมเนี่ยถ้าเกิดไปขอหลวงพ่อนี่คิวแบบต้องเข้าคิวยาวไหมกว่าจะถูกหวยนะ
ถ้า
<laughs> คือใครมาขอก็จะขอให้ถูกหวยเนาะเป็นหลักประมาณนั้น
ใช่ขอให้ถูกหวยเนี่ยนะประมาณนั้นแล้วก็คนเขาก็ถูกจริงๆ
ใช่ เนาะ
แล้วเขาก็มานะคนไกลๆด้วย
ก็คือเอาลำวงมาแก้บน
แก้บนด้วย
อ๋อจ้ะ
นั่นแหละแต่คนเยอะโอ้โหคนเยอะมาก
คนเยอะใช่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 ร้านค้าร้านอาหารอะไรก็เยอะ
โอ้โหขายดีมากเลย
ขายดีทุกร้านเนาะ
ทุกร้านเลย
เออเออเออ
ถนนเนี่ย แน่นคนเบียดกันน่ะ
จ้ะอืมอืม ถ้าเกิดใครจะแบบว่าช่วงปีใหม่ไม่รู้จะไปเที่ยววัดไหนอะไรก็ มาเที่ยวที่วัดโบสถ์ก็ได้เนาะ
ใช่
มหรสพก็ดีนะครับ
ไปมากัน นะจอดรถก็ไม่เสียตังค์
เอาจนเราก็ไม่เสียตังค์
ไม่เสียอะไรเลยหลักเรียกว่าของกินก็เยอะ
ของกินก็เยอะ เออ
แค่มาทำบุญนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแน่
เออใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
ขอบคุณคุณป้ามากนะครับขอบคุณ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
พี่ป๊อปปังปังขอบคุณทุกกำลังใจของการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ป๊อปปังปังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ